ทำไมหน้าแหลมนะวะ
ผมแหลมอยู่แล้ว
โอ้ย site เอ็นหน้าแหลมวะ
ถ่ายรูปมันก็ลบหน่อยดิ
อะไรนะ
ไอ้เจมันถ่าย ถ่ายรูปไม่ดีถ่ายรถกูเพื่อน
เนี่ย เนี่ยถ้าไม่ล้างรถก็หักตังค์เลยวันละร้อย แขนดำหมดเลย อาเจมเป็นพยานนะ หักวันละร้อยเลยเนี่ย หักเองกันแหละมึงเป็น site engineer